คนที่คุณรอเขารู้ไหมว่าคุณรอเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะจะบอกกับเราว่าอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณแล้วก็ของเขาเนาะ ขอดูพลังงานของคุณนะคะ3ถ้วย4ดาบ8ถ้วยนะคะ พลังงานของ คนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานของคุณน่ะค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะว่าตอนนี้นะคะ คุณไม่มีความสุข คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันหยุดนิ่งไปหมดเลย แล้วคุณก็ไม่มั่นใจเลยว่า อนาคตวันข้างหน้าคุณจะสามารถนะคะที่จะกลับมาสดใสนะคะ หรือว่ามีความสุขได้ไหม พลังงานของคุณในตอนนี้นะค่อนข้างนะคะที่จะติดอยู่กับอดีตจริงๆเราไปดูพลังงานของเขานะคะ ของเขาก็เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขา จริงๆแล้วพลังงานของเขาเองนะคะ ก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่ต่างก็ไม่มีความสุข คุณทั้งคู่ต่างก็มีความหวั่นไหวในใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่มันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของเขาเองในณเวลานี้ก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ไม่พร้อมนะคะ อยู่ในจุดที่มีความกังวลเหมือนกันกับคุณ แล้วตัวของเขาเองก็รู้สึกว่าในช่วงเนี้ยค่ะ เหมือนนะคะ เหมือนกำลังพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างในฝั่งของเขาอะค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าทีเนี้ยจากไพ่ที่ออกมาน่ะ บีก็เห็นแล้วว่าทุกอย่างมันดูช้านะคะ ทุกอย่างมันดูเหมือนกับ ยังไม่เป็นโอกาส ยังไม่เป็นอนาคต ทุกอย่างมันดูเงียบแล้วก็นิ่งจริงๆนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจากพลังงานของคุณและเขาออกมา ซึ่งเหมือนกันมากๆเลยตรงที่ว่าไม่ได้มีใครมีความสุข หรือไม่ได้มีใครนะคะที่สบายใจเลยกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีก็เลยมองว่าทุกอย่างนะคะ มันก็ยังคงมีความ หนักแน่นอยู่ในใจ ในความรู้สึกที่มีให้กันนะคะ ไม่ว่าจะห่างกันไป 3 เดือน 4 เดือนนะคะ หรือจะห่างกันไป1 ปีเนาะ บางคนก็ห่างกันไปเป็นปีละ เพราะว่าไพ่เลข1มันขึ้นมานะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะห่างกันไปแค่ไม่กี่เดือน ไม่ว่านะคะจะเป็นการห่างกันไปนะคะ ระยะเวลาเท่าใดก็ตาม บีบอกได้เลยว่าลึกๆในใจของคุณและเขานั้นยังคงมีการรอคอยกันอยู่ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า คนที่คุณรอคนนี้นะ เขารู้ไหมนะคะว่าคุณรอเขาอยู่นะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้ไหมว่าคุณรอเขาอยู่ 9 เหรียญ อัศวินถือดาบ เด็กถือดาบ 10 ดาบ The High Priestess และ ราชินีถือถ้วย แน่นอนค่ะ เขารู้นะคะ เขารู้ว่าคุณรอเขาอยู่ตรงนี้ เขารู้ว่าคุณนะคะเป็นคนที่มีใจที่มั่นคงให้กับเขานะคะ ต่อให้ก่อนหน้านี้น่ะจะมีประเด็นหรือว่ามีปัญหาอะไรกันก็ตาม แต่ตัวของเขาเองค่อนข้างมีความมั่นใจว่าในณเวลาเนี้ยนะคะ คุณก็ยังรอเขาอยู่ตรงนี้ เพราะตัวของเขาเองอ่ะเหมือนว่าถ้าหากว่าตัวของเขานั้นจัดการทุกอย่างในฝั่งของเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม เขานะคะก็จะพุ่งทะยานมาหาคุณ เพราะว่า ไพ่นะคะมันขึ้นมาเป็นอัศวินถือดาบเนาะบีก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าตัวของเขาเองน่ะแค่อยากต้องการบางอย่างให้มันชัดเจนในฝั่งของตัวเอง แค่อยากต้องการจัดการบางอย่างในฝั่งของตัวเองอะค่ะให้มันเสร็จสิ้นนะคะ เพราะถ้าหากว่าฝั่งเขาไม่เคลียร์ เขาก็อาจจะไม่สามารถทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาก็เลยต้องการทุกอย่างให้มันชัดเจน ทุกอย่างให้มันเคลียร์นะคะ เมื่อทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เขาก็จะมุ่งหน้ามาที่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปเลยเขารู้นะคะว่าคุณรอเขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจอะไรนะคะ เขาเองยังคงใส่ใจเหมือนเดิม แล้วก็ยังคงมีความรู้สึกว่าคุณนะคะก็ยังเป็นคนในใจ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะอาจจะนะคะเว้นระยะกันมาค่อนข้างนานก็ตามสำหรับบางคู่นะคะ แต่ทุกอย่างก็ยังคงมีความหนักแน่นในใจ แล้วพี่ไพ่ Oracle ชุดนี้น่ะเห็นไหมคะ 3 ใบออกมาคือดีทุกใบเลย บีบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจ นะคะ มั่นใจว่าคุณน่ะรอเขา เขารู้ แล้วก็มีความหนักแน่นมากๆ แล้วบางคนน่ะอาจจะมีประเด็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินหรือเปล่านะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องของความมั่นคงในชีวิตหรือเปล่า แล้วมันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็อยากที่จะไปแสวงหาความมั่นคงให้กับตัวเองเนาะ พอไพ่มันก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะว่าเมื่อเขาได้นะคะบางอย่างอยู่ในจุดที่เขาพึงพอใจแล้ว ยังไงนะคะ เขาก็จะนำ สิ่งดีๆ ความมั่นคงเหล่านั้นนะคะ กลับมามอบให้กับคุณ คุณเห็นไหมคะ ไพ่ใบสุดท้ายอะค่ะ มันเป็นไพ่ของของขวัญนะที่เขายื่นมาให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบิ๊กก็เลยค่อนข้างมั่นใจแหละค่ะว่าคนคนนี้น่ะนะคะ เขารู้อยู่ในใจของเขาแบบชัดเจนมากๆว่าคุณรอเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตัวของเขาเองน่ะก็ตั้งใจมากๆด้วยนะคะว่าจะทำให้ทุกอย่างระหว่างคุณและเขากลายเป็นอนาคตของกันและกันจริงๆ มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ คนที่เกิดราศีกันค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 6 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 8 คนที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 10 คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 20 นะ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นคนที่เกิดวันที่ 30 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 28 53 แล้วก็ 56 นะคะ โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ